ที่ไม่รู้ก็คือตอนนี้ วันนี้และวันพรุ่งนี้เธอยังต้องการฉันไหม
สนับสนุนโดย เอ ไอ เอส เครื่องดิจิตอลมัลติฟังก์ชันจากโคนิก้ามิโนต้า
ยังอยู่กับตุ๊กกี้โชว์ค่ะ บอกได้เลยว่าวงวงนี้
ครับ อืม
เป็นซุปตาออนไลน์
โอ้โห
ที่สำคัญคือใครที่อยู่ในโลกออนไลน์ต้องรู้จักพวกเขา
ครับผม
เสียงปรบมือต้อนรับกับ The thirty-eight Years Ago
เธอรู้สึกไหม ว่าอะไรไม่เหมือนเดิม เธอรู้สึกไหม คำว่ารักนั้นมันเริ่มหายไปจากใจ ไม่รู้ว่าเมื่อไร ที่เราห่างกัน เธอรู้สึกไหม กับแววตาที่ว่างเปล่า เธอรู้สึกไหม อยู่ใกล้กันแล้วมันยิ่งเหงา เพราะอะไร เป็นเหมือนกันบ้างไหม มันเกิดอะไร กับเธอและฉัน รู้ว่าเปลี่ยนไปแล้ว รักมันเปลี่ยนไปแล้วใช่ไหม รู้และเข้าใจ ที่ไม่รู้ก็คือตอนนี้ วันนี้และวันพรุ่งนี้เธอยังต้องการฉันไหม ก่อนที่มันจะสาย อยากรู้ หากเธอไม่ได้ตั้งใจ เธอแค่เพ้อไปฉันพร้อมเริ่มใหม่ถ้าเธอยังรักช่วยพูดมาตอนนี้ Hey, รู้ว่าเปลี่ยนไปแล้ว รักมันเปลี่ยนไปแล้วใช่ไหม ก็รู้และเข้าใจ ที่ไม่รู้ก็คือตอนนี้ วันนี้และวันพรุ่งนี้เธอยังต้องการฉันไหม ก่อนที่มันจะสายอยากรู้ ฉันรู้และเข้าใจ ที่ไม่รู้ก็คือตอนนี้ วันนี้และวันพรุ่งนี้เธอยังต้องการฉันไหม ก่อนที่มันจะสาย เธอรู้สึกไหม ว่าอะไรไม่เหมือนเดิม
โอ้โห สวัสดีค่ะเชิญเชิญเชิญ สวัสดีค่ะ The thirty-eight Years Ago
เย้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใครตั้งชื่อวง
อ่ะ เออ
อ๋อ
ทั้งคู่ครับ
ใช่ครับ
ทั้งคู่ค่ะ
รู้ใช่ไหมว่าเกินสี่พยางค์คนมันไม่จำอ่ะ
มันยาว เออมันยาวนะ
เออขบวนการสามบาทได้สิบจริงเพลงเพราะมาก
เออ
ขบวนโอ้มันยาว
มันยาว
เปลี่ยนใหม่ต้องเปลี่ยนใหม่ไหม ago
เออหรือว่า
จำเลย
The thirty-eight มันมันมันคืออะไรฮะ The thirty-eight คืออะไรฮะ
มันแปลว่าอะไรครับมันแปลว่าอะไร
คือว่า
อ่า อายุรวมกันครับ
เหรอ
สี่คนเหรอฮะ
ไม่ใช่ค่ะสองคนค่ะวงเรามีสองคน
สองคนครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
อ๋อสองคนอ่ะแล้วสองคนนี้มาใหม่เนี่ย
วงเรามีกี่คนนะ
สองคนค่ะ
และอีกสองคนนี้คือใคร
พี่เขามาช่วยเล่นดนตรี
เป็น backup
อ๋อเป็น
ให้
อ๋อ
back อ๋อสาม
เขาบอกว่าฉายาวงนี้คือซุปตาออนไลน์
อืมยังไง
ใครเป็นคนแต่งตั้งให้คะ
เออ
หรือว่าแฟนคลับ
ตอนนั้นอะไร
ไม่ทราบเลยครับ
ของเด็ดเอ้ย
<laughs> อยู่ดีก็ก็ก็ได้ชื่อนี้ขึ้นมาอยู่ใน
อ้าว
อ่า
โซเชียลอะครับ
มันเริ่มจากเราไปนั่งเล่นกีตาร์กันใช่ไหม
อ๋อ
ใช่ครับ
ใช่ค่ะนั่งร้องเพลง
แล้วก็
อัด cover กันครับ
ลงยูทูบค่ะ
ลง cover กันอืมเป็นไง
จะบอกว่าเป็นที่รู้จักมาก
อืม
จากโซเชียลเน็ตเวิร์กนี่แหละ
ครับ
เขาก็ร้องส่วนมาก cover ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ครับ
แล้วไป cover มาเยอะมากชอบศิลปินคนไหนที่เรา cover มา
เออฮะ
โห
มีไอดอลไหมไอดอล
เออมี
เอาจริงๆนี่
จริงๆมีไอดอลครับ
มีไอดอลค่ะ
ใครครับ
อย่าง
ไม่ต้องไม่เป็นไรครับบอกได้เลยครับ
เฮ้ย แล้วบอกแล้วเนี่ย
ผมชินมากเลยฮะบอกได้เลยครับ
ค่ะ ค่ะก็ของพี่ก็ไอดอลตั้งแต่เด็กๆก็คือพี่เบิร์ดธงชัยแม็กอินไตค่ะ
โอ้
ทันไอ้ทันพี่เบิร์ดเหรอรุ่นนี้
เออทันพี่เบิร์ดเหรอ
หนูหนูฟังตั้งแต่เด็กๆเลยค่ะตั้งแต่ทารกเลยคุณแม่บอก
เฮ้ยคุณ
ฟังแต่ใน
โอ้ย
แม่คุณแม่ชอบ
วิดีโอ
เป็นวิดีโอเลยอ่ะ
โอ้ชอบ
ใช่ค่ะ
เออ
เพลงไหนของพี่เบิร์ด
ชอบมองลึกควันค่ะ
แล้ว
ลองไหม
น้องหมวกน้องหมวก
น้องหมวก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวชื่ออะไรกันบ้างเนี่ยชื่ออะไรนะชื่อ
พี่อมยิ้มก็เป็นนักร้อง
ชื่ออมยิ้มครับ
อมยิ้มกับ
อมยิ้ม
พีชค่ะ
พีทนะฮะ
พีช ไอคนนั้นล่ะ
เพื่อนเพื่อน ชื่ออะไรฮะ
พี่ริวครับ
ริวโอ้โห
เร็ว
อันนี้พี่มาร์ชมาร์ช
บาส
มัดเมโล
บาส
มาชออมาช
มา
มาร์ชเมโล่
ถามลูกอมเลย
อมยิ้ม
อมยิ้มอมยิ้มมีไอดอลไหม
ครับ มีครับ
ใครใคร
มีสองท่านครับ ท่านแรก
คุณแท่งกับคุณโหน่ง
ไป โอ้
เออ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 
มีสองท่านครับ ท่านแรกเป็นพี่เบลสุพลครับ
อ๋อพี่เบลชวนร้องเพลงร้องเพลง
อ๋อแนวร้องเลยเนาะออกแนวร้องเลยเนาะ
ครับ แล้ว
สุดๆเลยอ่ะ
แล้วใครอีกคนนึง
ก็อีกท่านหนึ่งเป็นพี่สแตมอภิวัตรครับ
โอ
โอ้โห มีแต่สายร้องสายเพลงเลยเนาะ
้ เออ
แล้วเพลงออดแอดนี่เข้ามาในกระแส cover ไหม เข้ามาไหมเข้ามาไหมเข้ามาไหม
มาไหมมาไหม
มามาครับมามา
ต้องทำนะ
เออเออ
เพราะนักร้องเขาก็จะใกล้ตายแล้ว
เฮ้ยยัง
เอาละ ไม่เหรอ
ใกล้จะออกเพลงใหม่อีกแล้ว
ใกล้จะออกเพลงซิงเกิลใหม่แล้ว
เอ อ
เออมีไอดอลไหมเราอะ
อ๋อ
มีไหม ใครใคร
อ่าผม
หินเหล็กไฟ
โซ่
หินเหล็กไฟอะไรเขาคนละยุค
อ่าพี่โซ่ เอ ที ซี ครับผม
พี่โซ่
ครับ
เอ
อี ที ซี
ที ซี ไง เอ ที ซี ไง
อี ที ซี ไม่ใช่ เอ ทีซีเขามีแต่
อี ทีซี ครับพี่
อี ที ซี ฝั่งโน้นล่ะฝั่งโน้นล่ะริวริว
เร็วคุณเร็ว
ครับผม
หลังจากที่วิญญาณเข้ามาในสตูเนี่ย
ทำได้เลย
คนละเร็ว
อะไรเหรอ
เออ
น้องริวมีไอดอลไหม
ผมพี่ต่อซิลิฟูครับ
โอ้โห
โอ้คนละอย่างกับพวกนี้เลยนะ
สุดๆเลยอ่ะ
นักดนตรีครับนักดนตรี
เออ
เอาสาย
อ๋อจะจะ
สากล
นักดนตรีสายดนตรี
ชอบแนวนัก
อ่านัก
กัน
ดนตรีคุณพันธุ์พูดแต่คุณมีไอดอลปะ
ดนตรี
ผมเหรอฮะ
ค่ะ
ผมชอบพี่ปั่น
ฮะ
พี่ปั่นไพบูลย์เกียรติ
เขียวหวานนั่นนะฮะ
ตลกเอเชีย
ชอบชอบรักยืนยงอะไรพวกนี้ชอบพี่ปั่นพี่ปั่นเป็นนักร้องนี่โอเค
อ๋อ จะบอกว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เขาทำ cover ผ่าน YouTube จนเป็นที่รู้จักจนมีซิงเกิลเป็นของตัวเองเมื่อกี้ชื่อเพลง
เออ
ที่ไม่รู้ค่ะ
ของเราเองเลย
ใช่ค่ะเป็นเพลงใหม่
ใช่ครับ
อืม
ล่าสุดเลยค่ะ
โอ้โหสุดยอดเลย
ซิงเกิลที่สี่
สี่แล้วเหรอ
ครับ
ใช่ค่ะ
หนึ่งคือ
ฮาลองครับ
How long ค่ะ
สองคือ
อะเปล่าค่ะ
อะเปล่า
สามคือ
จริงๆนะ
จริงๆนะครับ
สี่
ที่ไม่รู้
ที่ไม่รู้
โอ้โห ขาดอีกประมาณหกเพลงจะเป็นอัลบั้มแล้วนะพี่
ได้เลยอ่ะโอ้โห
เรามีส่วนร่วมไหมกับอัลบั้มกับซิงเกิลเขาอะ
เออ
ไม่
เอาไม่มีเหรอเป็น back เฉยๆเหรอ
ไม่มีเหรอ ยิ้มอย่างเดียวเล่นอย่างเดียวเขาจ้างมาเล่นน่ะ
เอาแล้วเวลาไปเวลาไปโชว์ก็ไปกับเขาด้วยเหรอ
ไปไปเออ
ใช่ครับไปครับ
ไปครับ
อ๋อ
ใครส่วนมากใครแต่งเพลงอ่ะสี่คนสี่เพลงเนี้ย
สี่เพลงนี้
พี่แทนวงลิปตาครับ
พี่แทนวงลิปตา
พี่แทนคนที่ไม่ใส่แว่น
อ๋อพี่แทนคนที่ไม่
อ่า คนที่ใส่แว่นคือ คนที่ใส่แว่นคือพี่คัตบัต
อ๋อ คนใส่แว่นคือพี่คัตโตะ
คัตโต
คนใส่แว่นคือคัตโตะคนกูแต่คือคัตโตะ
คนที่บอกมีคำพูดดีๆคือคัตโตะ
ค่ะ
เออมีคลิกตามไอจีเขาดิวลีดีๆของคัต
เออ วลีดีๆอ่า
ค่ะ
เขาเลย
โตะ
ใช่
ส่วนพี่แทนคือคนเล่นคีย์บอร์ด
มือคีย์บอร์ดใช่ค่ะคู่หู
อ่า
เออ
เขา
เอาเขาแต่งเพลงแล้วไม่รู้จักเขาได้ยังไงอะคะ
เออตอนนี้แต่งเพลงเก่ง
ก็ตอนแรกเราหาโปรดิวเซอร์ที่จะมาทำเพลงครับ
อ๋อ
อืม
แล้วทางค่ายก็ติดต่อหลายท่านจนสุดท้ายได้พี่แทนครับ
จริงๆแล้วนะก่อนที่จะไปหาพี่แทนเราต้องโทรมาเวิร์กพอยต์ก่อน
ใช่
เพราะเพลงออดแอดเนี่ยรู้ไหมว่าโปรดิวเซอร์คือใคร
ใครครับ
ใช่ครับ
คุณน้อง
ตอนนี้โปรดิวเซอร์เป็นไหนก็ไม่รู้ครับเนี่ย
ก่อนจะมีคำว่าออส
เร่ร่อนไปทั่วเลยเนี่ย
ก่อนจะมีคำว่าออสแอดมาเนี่ยหกวัน
หกวัน
วัน
โอ้
ได้หนึ่ง
ไม่ก็เป็นกุ้งกริ้งนุ้งนิ่งฟรุ้งฟริ้ง
ไม่ได้ไม่ได้มันซ้ำซ้ำ
ไม่ได้จนจบที่
ออสแอด
ออสแอด เนี่ยเราต้องจริงๆแล้วอ่ะที่ไม่รู้อ่ะพี่โหน่งคิดแป๊บเดียวได้เลย
ได้เลย
จริง
เพลงหนึ่ง
เพลงหน้าเพลงหน้า
สบายสบาย
เพลง
งั้น
อัลบั้มหน้า
หน้าเลย
เดี๋ยวผมเปลี่ยนชื่อแล้วฮะ
เออ
เป็นเพลงเป็นเป็นเป็นเพลงออดแอด
จะบอกว่าพี่พี่แทนเป็นโปรดิวเซอร์
อืม
ครับ
แล้วเราอ่ะทั้งหมดเลยมีส่วนร่วมกับซิงเกิลแต่ละเพลงแต่ละเพลงไหม
มีครับ
มีค่ะมีทุกมีทุกเพลงเลย
ยังไงยังไง
ก็จริงๆทุกเพลงแต่งมาจากเรื่องจริงที่เรา
ค่ะ
เหรอ
ครับ
ใช่ค่ะ ที่แต่ละคนพบเจอค่ะ
สมมุติเอาที่ไม่รู้อ่ะ
ที่ไม่รู้
ที่ไม่รู้แฟนพี่อมยิ้มเปลี่ยนไปค่ะ
อ๋อ
จริงปะ เรามัวแต่ทำงานไงอมยิ้ม เรามัวแต่ทำงานไงผู้หญิงก็แปรเปลี่ยนไง
จากเปลี่ยนยังไงฮะจากจาก จากผู้หญิงเป็นผู้ชายเงี้ยเหรอ
ไม่ใช่ครับ
บ้า
แบบรักกันอยู่ดีๆค่ะ สักวันหนึ่งแบบเวลาเปลี่ยนคนมันก็จะ
เปลี่ยน
เปลี่ยนไปตามธรรมดา
โอ้ยส่วนมากมาจากชีวิตจริง
อ๋อ
ใช่ค่ะ
ครับ
จริงๆแล้วสองคนนี้เป็นพี่น้องกันใช่ไหมเป็นเป็นเพื่อนเป็นอะไร
แล้วไปเจอยังไง
จริงๆรู้จักกันมานานจนเหมือนเป็นพี่น้องครับไม่ได้เป็นพี่น้อง
ใช่ค่ะแบบ
เหรอ
แท้ๆครับ
สนิทกันค่ะ
เจอกันที่ร้านน้ำเต้าหู้ไม่ใช่
ไม่ใช่ค่ะ โรงเรียนสอนดนตรีค่ะ
ออกโรงเรียนสอนดนตรีเหรอ
ค่ะ
ใช่ครับตอนแรกผมเป็นคุณครูสอนเปียโนครับ
หนูเป็นลูกศิษย์ค่ะ
อืม
แต่ว่าไม่ได้เรียนกับพี่อมยิ้มค่ะ ก็เลยแบบรู้จักกันในโรงเรียน
เราเรามาเจอเขาได้ไงเราอะ
ริวคุณริว
ผมครับ
เมื่อก่อนอยู่วงด้วยกันครับ
เออเออ
ผมเมื่อก่อนอยู่วงเดียวกัน
เราอะเราอะ เขาไปหาเขาเองไปหาเขาเองแต่ก็
โอ้โห
ครบองค์นะสี่คนนี่ถือว่าโอเคอันนี้เป็นพิจารณาเลยนะ
โอเคเลย อ่า
สองคู่ดูโออาจจะไม่เท่าไหร่แต่ให้มีสองตัวที่เขาเอ้ยสองคนที่เข้ามา ถือว่าโอเคมากเออกำลังแน่นกำลังแน่น
กำลังแน่นน่ะกำลังแน่นไม่โหวงไม่โหวง
แน่นนี่พุงแล้วเปล่าครับ
เออ จะบอกว่าซิงเกิลห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอามาบอกกันที่นี่
เออเบียดกันซดคัน
ได้เลยค่ะ
อ่า
เพราะช่วงนี้เป็นช่วงที่โปรโมทอย่างเดียวติดตามพวกเขาได้นะคะสองคู่ดูโอมันนี้มาเป็นทีมสี่คนเลย
ครับผมมาช่วยกัน
นะคะ The thirty-eight years ago
เย้
และขาดไม่ได้เลยค่ะขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีของตุ๊กกี้โชว์ค่ะ เอ ไอ เอส ยำยำจัมโบ้ ซาร่า โตโยต้าไฮลักซ์วีโก้แชมป์ อายิโนโมโตะ บริษัทเมืองไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชน บีไนซ์ เครื่องดิจิตอลมัลติฟังก์ชันโคนิก้ามินอต้าโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนจากโนเกีย พบกับพวกเราได้ใหม่ค่ะทุกวันศุกร์สองทุ่มครึ่งทางช่องหนึ่ง Workpoint กับรายการห้าดีมีสาระตุ๊กกี้โชว์